นะคะ ฉากแบบนี้วางตรงเส้นเอวที่เราปรับนะคะ นี่ค่ะ วางตรงเส้นเอวที่เราปรับแล้วตีฉากลงไป นี่ค่ะ ขอบก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่ค่ะ เราตีฉากลงไปเลยนะคะ เพื่อนขาตีฉากลงไปเลย ขอบใหญ่หนึ่งนิ้วครึ่ง นี่ค่ะ เราต้องการให้เขาขอบปีนอยู่ที่หนึ่งนิ้วครึ่ง ทีนี้เราก็จะแต่งเกล็ดใหม่ นี่ค่ะ นี่คือความปีนของขอบกางเกงนะคะ จากจุดที่เราตีเข้ามาตรงเนี้ย ตีฉากเราโค้งใหม่ เราโค้งเอวใหม่นะคะ นี่ค่ะ โค้งใหม่แบบนี้นะคะ ชิ้น อันนี้ในส่วนของชิ้นหน้านะคะ อ่า ในส่วนของชิ้นหน้าเราก็ลบชิ้นเดิมออก ชิ้นหลังเราก็ทำเหมือนกันนะคะ ชิ้นหลังเราก็ทำเหมือนกันก็คือวางไม้บรรทัดตรงเนี้ย ตรงฉากวางตรงเส้นเอวที่เราปรับแล้วเรียบร้อยนะคะ ตีฉากลงไปให้เขาเป็นแบบนี้นี่ค่ะ เขาจะตีฉากลงมาประมาณนี้นี่ค่ะ ขอบเราต้องการปีนหนึ่งนิ้วครึ่งเราก็วัดลงมา พอวัดลงมาเสร็จเราโค้งเส้นใหม่นะคะ เราโค้งเส้นใหม่นี่ค่ะ แต่งใหม่นะคะ อ่ะ เส้นนี้เราไม่เอานะคะ ตรงเกล็ดก็ทำเหมือนกันนะคะ ตรงเกล็ดก็ทำเหมือนกัน ตีฉาก ตีฉากลงไป อ่า วัดลงมาหนึ่งนิ้วครึ่ง เราต้องการปีนหนึ่งนิ้วครึ่งถูกต้องไหมคะ หนึ่งนิ้วครึ่งนี่ค่ะ อ่ะ ปีนเข้ามาแบบนี้นะคะ พอเราทำอย่างนี้เสร็จแล้วเรียบร้อย เราจะมาลอกในส่วนของชิ้นหน้าออกไป เพื่อที่จะแยกจีบทวิตนะคะ หามาเลย ตัวนี้ก็จะล่างของชิ้นหน้าออกไปก่อนนะ ขออนุญาตนะคะก็จะร่างในส่วนของชิ้นหน้าออกไปนะคะ กดรอยออกไปเลยค่ะ ตามเส้นที่เราสร้างชิ้นหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะลอกชิ้นหน้าออกไป นี่ค่ะ ตรงเส้นที่เราทำแต่งเส้นใหม่ ตรงเส้นเอว กลางขากิ้งออกไปนะคะ กิ้งออกไปทุกส่วนเลยนะคะ เพื่อนขา กิ้งออกไปทุกส่วนเลย ตรงจุดนี้ที่เราแต่งเอวเสร็จแล้วนะคะ เส้นสะโพกกิ้งออกไปด้วยนะคะ เส้นเป้ากิ้งออกไปด้วย เส้นกลางขากิ้งออกไปด้วยนะคะ กิ้งออกไปทุกส่วนนะ เราจะต้องกิ้งออกไปทุกส่วนนะคะ เราจะได้จุดนี้ออกมานะคะ แล้วก็ตัดชิ้นหลังออกไปก่อนนะ พอกิ้งชิ้นหน้าออกไปแล้วนะคะก็จะลอกชิ้นหน้าออกมาก่อนนะคะ ชิ้นหน้าที่เรา ถ้ามองไม่เห็นนะคะ เพื่อนๆใช้ คาร์บอนสีนะ คาร์บอนสีร่างขึ้นมาเลย ไอ้ตรงจุดนี้ก็จะเป็นส่วนของเอวปีนนะคะ ที่เราทำเป็นขอบตรงนี้ นี่ค่ะ นี่นี่เป็นขอบของ นี่ค่ะ แถวก็อยู่ฝนตกหนักมากค่ะ นี่ค่ะ พอเราร่างชิ้นหน้าออกมาเสร็จแล้วเรียบร้อยตัดออกไปเลยนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เดี๋ยวจะแยกในส่วนของทวิตค่ะ ขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะ อย่าเพิ่งเวียนหัวนะ ตรงส่วนขอบกางเกงนะคะ ตรงปีนกางเกงเนี่ยที่ก้อยบอกว่าให้ตีฉากลงไปขอบด้านล่างเนี่ยจะต้องได้เท่ากับรอบเอวจริงของเรานะคะ ในส่วนนี้นะคะเนี่ยจะได้เท่ากับรอบเอวจริงของเราก็คือเอวเราหารสี่นะคะนี่ค่ะพับเกล็ดเข้าไปอ่าเราเช็คเลยตรงจุดนี้นะ อันนี้เป็นเอวที่เราแต่งแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ชิ้นหน้านะนี่ค่ะ เป็นเอวที่เราแต่งแล้วเรียบร้อยนี่ค่ะ ก็จะเป็นมุมฉากขึ้นไปตรงนี้ตรงจุดนี้นะคะ อันนี้ชิ้นหน้าต่อมาเดี๋ยวก็จะ ทำในส่วนของชิ้นหลังก่อนนะจะร่างในส่วนของชิ้นหลัง ตัดเข้าออกไปก่อนนะคะ เราจะมาแยกจีบทวิตกันนะคะ สีแดงนี่จะเป็นชิ้นหลังนะคะ กางเกงตัวนี้ซิปหลังนะ อันนี้ปิดเกล็ดเข้าไปก่อนนะคะเพื่อนขาแล้วเราก็ลอกขอบออกไปที่เราจะหลบขอบด้านในนะอันนี้คือ ขอบปีนนะคะชิ้นหน้าและชิ้นหลังทำเหมือนกันนะในส่วนของขอบนะคะเอาร่างขอบออกไปเลยนะคะเราร่างขอบออกไปเลยกิ้งออกไปเลยค่ะในส่วนของขอบนะที่เราจะไปหลบขอบปีนนะคะกิ้งออกไปเราปิดเกล็ดก่อนแล้วเราก็กิ้งออกไปเลย เราจะทำขอบเล็กขอบใหญ่เท่าไหนก็เรื่องของเราทำสัญลักษณ์เอาไว้ตรงนี้เป็นกลางหลัง ชิ้นหลังเราก็ตัดสองชิ้นนะคะในส่วนของขอบหลบนะสาบหลบขอบค่ะนี่ค่ะ อันนี้ในส่วนของชิ้นหลังนะ เพราะว่าเขาเป็นซิปหลังจะต้องตัดสองชิ้น เดี๋ยวก็จะลอกชิ้นหน้าออกให้ดูนะคะในส่วนของขอบนะ เราจะต้องลอกขอบออกมาก่อนก่อนที่เราจะไปแยกทวิตนะคะเดี๋ยวจะได้ นี่ค่ะขอบตัวนี้เราจะใช้หลบด้านในของกางเกงนะคะอันนี้ชิ้นหลังได้แล้วนะในส่วนของขอบนะคะ จะแลดูซับซ้อนนิดหนึ่งนะ อ่ะต่อมามาทำในส่วนของขอบด้านหน้านะคะอ่ะชิ้นหลังไว้ก่อนนะ อ่ะทบกระดาษเข้าไป ขอบชิ้นหน้า ขอบชิ้นหน้าก็ทำเหมือนกันนะคะทำเหมือนกัน นี่ค่ะพับเกล็ดเข้าไปวางทบกระดาษนะคะทบกระดาษตรงนี้ เพราะว่า เราจะไม่ได้ตัดต่อกลางหน้านะคะในส่วนของขอบนะเราจะต้องทบกระดาษนะคะนี่ค่ะเอาวางไว้เลย แล้วก็กิ้งออกไปเลยนะคะนี่ค่ะในส่วนของขอบนะทำสัญลักษณ์เอาไว้ตรงนี้คือเกล็ด นะคะ ออกไป ตรงนี้เกล็ด ตรงนี้เขาจะเป็นมุมฉากนะคะ ตรงข้างเอวเนี่ยด้านข้างจะเป็นมุมฉากนี่ค่ะ เราจะเอาขอบใหญ่เท่าไหร่ในส่วนของสาบเขาเนี่ยเราต้องการใหญ่เท่าไหร่มันก็ขึ้นอยู่กับเราสมมุติว่าเอวปีนขึ้นมาหนึ่งนิ้วครึ่งเราก็ตัดสาบสักประมาณหนึ่งนิ้วกับ หนึ่งนิ้วสามกระเบียดอะไรประมาณนั้นนะคะประมาณนั้น ตัดออกไปเลย ให้ใหญ่กว่าขอบ ด้านในสักประมาณหนึ่งกระเบียดนะ ถ้าใหญ่กว่านั้นมันจะฝืนมันจะรั้งนะคะเพื่อนขานี่ค่ะ อันนี้ด้านหน้านะขอบด้านหน้าที่เราจะไปหลบปีนนะคะ นี่ค่ะ ที่เราจะไปทำขอบตรงนี้หลบเข้าไปด้านใน ในส่วนของเกงชิ้นหน้านะคะขอบเสร็จแล้วนะต่อมาเราจะมาทำในส่วนของจีบทวิตนะคะว่าเราจะทำจีบทวิตยังไง มาทำชิ้นหน้าก่อนจีบทวิตนะคะที่ก้อยบอกว่าให้ขีดตรงเส้นเป้าออกมานะคะ ตรงเส้นเป้าออกมา กิ้งออกมาเส้นเป้าเส้นเป้าเส้นสะโพกบนเนี่ยเรากิ้งออกมาเสร็จแล้วเรียบร้อยจากเส้นเอวนะคะจากเส้นเอวปีนของเราวัดลงมาประมาณสามนิ้วนะคะเราจะล็อกอยู่ที่ประมาณสามนิ้วครึ่งหรือสามนิ้วประมาณนี้ตรงนี้เราจะล็อกนะคะเราจะล็อกนี่ค่ะ ชิ้นหลังก็เหมือนกันนะคะเราจะล็อกเท่ากัน ในส่วนของชิ้นหลังนะ ตีเป็นเส้นตรงลงไปเลยนะคะทวิตตรงนี้อ่าเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย ตรงจุดนี้นะตีลงไปเลยค่ะ เห็นเกล็ดตรงนี้ไหมคะเกล็ดชิ้นหลังเขาจะเอียงเห็นไหม นี่ค่ะเราจะตีตรงจุดนี้นะอันนี้เป็นชิ้นหน้านะเราตีเอียง เพื่อนๆไม่งงนะเราจะตีเอียงขึ้นไป นี่ค่ะ เราจะแต่งเส้นใหม่ เราจะแต่งเส้นใหม่นะคะแต่งเส้นเลยนี่ค่ะ ตีตรงลงไปจากจุดปลายเกล็ดชิ้นหลังตีตรงลงไปอ่ามาแยกจีบทวิตนะคะชิ้นหน้านำกระดาษนะคะมารองที่เราเตรียมเอาไว้นะ กระดาษที่เราเตรียมเอาไว้มารองเลยค่ะ ขีดเส้น ขีดเส้นนำไว้ก่อนนะคะขีดเส้นนำไว้ก่อน ตรงนี้เป็นชิ้นหน้านะคะ ติดไว้ก่อน ตรงเส้นสะโพกบนขีดออกไปเลยค่ะ ขีดออกไปเลยค่ะเราต้องการทวิตใหญ่ทวิตมากแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับเราขึ้นอยู่กับผ้าของเราที่มีนะคะอ่ะเราก็ทำสายวัดแบบนี้ไว้เลยค่ะทำแบบนี้ทวิตก็จะอยู่ประมาณ ก็จะยื่นออกไปประมาณแปดนิ้วนะคะจากจุดนี้นะคะแปดนิ้วนะ แปดนิ้วแล้วตีตรงเลยค่ะ แปดนิ้วตีตรงค่ะ อ่ะตีเส้นตรงขึ้นไป นะคะ แล้วเรานำส่วนของสะโพกบนและเส้นเป้ามาวาง จากเส้นที่เราตีแนวเอาไว้นะคะนี่ค่ะที่เรานำเอาไว้ ให้ตรง นี่ค่ะ จุดนี้ให้ตรงกันนะคะ แปดนิ้วก็ได้หกนิ้วก็ได้แล้วแต่นะ ไม่มีตัวเลขจำบังคับนะคะ พอเสร็จแล้วเรียบร้อยตีเส้นนะคะตีเส้นตรงเลยค่ะ แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งซะจุดนี้เท่าไหร่ นะคะ อันนี้เป็นเส้นกลางนะคะ ตรงจุดเกล็ดที่เราตีฉากตรงนี้ นะคะ อ่าเราตี ตีจากจุดนี้เลยนะคะเพื่อนขาตีลงไปเลยจากเส้นตรงที่เราขีดลงมาตรงจุดนี้วัดมาเลยค่ะหนึ่งเซนครึ่งจากจุดนี้ประมาณครึ่งนิ้วนะคะเพื่อนขาจากเส้นเดิมประมาณครึ่งนิ้วนี่ค่ะจุดนี้ ครึ่งนิ้วนะคะแล้วเราตีตีจากเส้นเกล็ดนะคะลงไป นี่ค่ะ นะคะจากเส้นเกล็ดตรงนี้นะ นี่ค่ะ พับเลยค่ะจากเส้นเกล็ดที่เราตียาวลงไปนะพับเลย นี่ค่ะ ตรงจีบทวิตตรงปลายขานะคะเพื่อนขาไม่ต้องให้เขาชนกันนะคะเพราะว่าเราขีดแยกออกมาก็คือครึ่งนิ้วตรงจุดนี้นี่ค่ะให้เขาตีบานแฉ่งออกไปอย่างนี้นะในส่วนของจีบทวิตนะ เราจะชนกันเฉพาะด้านบนค่ะ ทรงกางเกงเราจะได้เหมือนหน้าปกนะนี่ค่ะนี่ค่ะ เราจะชนกันเฉพาะด้านบนตรงชายด้านล่างที่เรา ออกไปครึ่งนิ้วหรือประมาณ หนึ่งเซนครึ่งนะคะพอเราปิดแล้วเรียบร้อยเราแต่งเอวเลยนะนี่ค่ะแต่งเอวเลย แต่งเอวเลยค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยในส่วนของชายด้านล่างนะคะอ่ะเราแต่งนะที่เขาแลบออกไปนี่ค่ะ เราจัดการแต่งให้สวยนะนี่ค่ะตัดไปเลย แล้วก็กางออกมาแล้วเราค่อยมาขีดแต่งเส้นใหม่นะคะเขาจะเป็นขยุกขยิกแบบนี้เรามาแต่งเส้นใหม่นะนี่ค่ะจัดการแต่งใหม่เลยนะคะ นี่เลย จัดการแต่งเส้นใหม่ให้สวยนะคะในส่วนของปลายขากางเกงอันนี้ชิ้นหน้าเสร็จแล้วต่อมาเราจะมาทำในส่วนของชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหลังเราก็ทำเหมือนกันกับชิ้นหน้าก็คือขีดเส้นแนวไว้ก่อนนะขีดเส้นแนว ไว้ก่อนนะคะ สีแดงนะคะชิ้นหลังนะ ติดนำไว้ก่อนนะคะติดนำไว้ก่อน แบบนี้เลย ในส่วนของเส้นสะโพกบนและเส้นเป้านะคะ เราขีดยื่นออกไป นะคะ ขีดยื่นเส้นนำออกไป นี่ค่ะ ขีดออกไปเลยนี่ค่ะ ชิ้นหน้าเราทำจีบทวิตใหญ่เท่าไหร่แปดนิ้ว ชิ้นหลังก็ต้องแปดนิ้วเหมือนกันอ่ะตีวัดออกไปจากเส้นที่เรา นี่นะคะเลยนี่ค่ะ แปดนิ้วอ่ะแล้วก็วางเลย เส้นสะโพกบนและเส้นเป้าที่เราขีดยื่นออกมาให้ตรงกันนะคะนี่ค่ะ อ่ะแล้วก็วางเลย ถ้าเรามีเส้นนำเอาไว้นะคะกางเกงเราจะไม่บิดไม่เบี้ยวนะ เราจะต้องมีเส้นนำทุกครั้งนะคะ ตรงส่วนของขากางเกงนะคะในส่วนชายด้านล่างเนี่ย เราจะต้องวัดออกมาในส่วนของจีบตรงนี้ครึ่งนิ้วนะคะ เหมือนชิ้นหน้าเหมือนกันนะนี่ค่ะวัดออกมาครึ่งนิ้วนี่ค่ะ วัดออกมาครึ่งนิ้วนี่ค่ะ แล้วเราตีเส้นหาเส้นที่เราขีดเอียงของมุมฉากของเกล็ดตั้งแต่แรกที่ก้อยบอกว่าตีฉากลงไปนะคะเราจะได้กระชับเอวคือจุดนี้ตีลงไปเลยนะคะ ชิ้นนี้ก็เหมือนกันนะคะที่ก้อยบอกว่าตีฉากนะคะ แบบนี้เลย ต่อมาเราจะหากึ่งกลางนะคะหากึ่งกลางจากจุดนี้ที่เราวัดยื่นออกไปแปดนิ้วกึ่งกลางตรงนี้ก็แปดนิ้วเช่นกันนะคะกึ่งกลางนี่ค่ะ เดี๋ยวตรงจุดที่เราจะล็อกตรงจีบตรงนี้นะคะเราขีดเอาไว้ก่อนนะคะขีดเอาไว้ก่อน พับตามเส้นที่เราขีดยื่นออกมาครึ่งนิ้วค่ะ นะคะพับก่อนนะคะ พับเอียง พับเอียงนะคะ นี่ค่ะอย่าให้ตรงชายด้านล่างอย่าให้จีบชนกันนะให้ชนเฉพาะด้านบนนะคะ ให้ชนเฉพาะด้านบนนะ เราจะได้กางเกงเหมือนตามหน้าปกนะคะเพื่อนขานี่ค่ะให้ชนเฉพาะด้านบนนะคะนี่ค่ะให้ชนกันเฉพาะด้านบนด้านล่างจะต้องเอียงพี่ก้อยบอกว่าให้ขีดเอียง นี่ค่ะครึ่งนิ้วตรงปลายเนี่ยเขาจะเอียงไปแบบนี้นี่ค่ะด้านบนให้ชนกันนะคะด้านบนให้เขาชนกันนะคะนี่ค่ะ ชนกันแล้วเราแต่งแต่งใหม่นะคะในส่วนของเอวนี่ค่ะแต่งใหม่เลย ในส่วนของชายด้านล่างนะคะ เราตัดเลยให้เป็นเส้นตรง แล้วเราค่อยมาแต่งเส้นใหม่นะคะตรงเส้นที่เขาขยุกขยิกตรงนี้อ่าเราแต่งใหม่กลางออกไปเราแต่งใหม่เลยนะคะนี่ค่ะเราแต่งหาเส้นข้างขานี่ค่ะ แต่งใหม่ นะคะ ในส่วนของกางเกงตัวนี้นะคะไส้ตรงตาไก่ที่เราจะไปตอกนะคะ ตรงจุดนี้เป็นทวิตนะเป็นทวิตนะคะ ตาไก่ที่เราจะเย็บตอกนะคะตรงส่วนของ ที่เราจะร้อยไส้ไก่นะมันเป็นงานแฟชั่นนะคะเราก็ไปตอกตาไก่ตรงจุดนี้ ตรงส่วนของชิ้นหน้านะคะชิ้นหลังไม่ต้องไปตอกนะเพราะว่าเวลาเรานั่งนะมันจะทับตาไก่เนาะ นี่ค่ะ วิธีทำแพทเทิร์นกางเกงจีบทวิตหน้าขาชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะตอกตาไก่ตรงชิ้นหน้าชิ้นหลังอย่าไปตอกนะนี่ค่ะ นี่ค่ะจีบทวิต ตรงนี้จะเป็นซิปหลังนะคะแนะนำนะคะการติดซิปหลังนะกางเกงเอวปีนติดเลยนะคะสิบนิ้ววัดจากขอบด้านบนลงมาเลยสิบนิ้วนะคะประมาณสิบนิ้วนะนะคะประมาณนั้นแหละ ถึงจะใส่ได้สบายๆนะคะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนขากางเกงขาสั้นจีบทวิตนะคะหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ